สวัสดีครับ รถเกิดอุบัติเหตุนะครับ พลาดขึ้นไปอยู่บนฟุตบาท ก็ได้น้องๆเข้ามาช่วยดึงรถกัน ก็ไม่รู้อะไรนะครับ นี่ฮะ น้องๆก็ช่วย มาช่วยดึงกัน ขอบคุณมาก ครับผม ต้องใช้สองกันดึงนะครับ กันเดียวดึงไม่ไหว ก็ขอขอบคุณน้องมากๆที่มาช่วย โอ้ฟาดเคราะห์ครับ ขอบคุณมากน้องขอบคุณครับ ขอบคุณมาก ครับสวัสดีครับผม